นี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดขุนสมุทรจีนค่ะ วันนี้เรามาแล้วนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราจะมาแต่เราไม่ได้มาแต่ครั้งนี้เราจะไปไหว้พระกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วอยากทุกคนเห็นอยากเห็นหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ไป
แล้ว
ดุมดุมดุม
จะเป็นคลิปแห่งการไปเที่ยววัดขุนสมุทรนะคะ
จับมือน้องไปเลย
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางที่เราจะเข้าไป ซึ่งการเดินทางในระหว่างที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะมีระฆังให้ตีตลอดเลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
บรรยากาศทะเลนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็น ชายฝั่งทะเลนะคะ
ตรงนี้ก็เป็น
เป็นตรงที่เวลาเขาจะชอบมาเก็บหอยกัน
ให้ถ่ายตรงนี้ด้วย
อีกฝั่งนึงไม่มีอะไรนะคะ
อันนี้ไม่ลองเก็บหอยนั่นไง
นี่ กำลังจะเดินเข้าไปสู่วัดนะคะ
มีปลา
ตรงนี้ก็จะเป็นโคลนแล้วก็จะมีปลานะคะ
เห็นไหม ปลาเห็นปลาไหมมันเป็นปลาตัวเล็กๆกำลังอยู่ใน
ทุกคนสังเกตเห็นไหม
ปลาตีน
บ่อโคลน
เห็นปลาไหม
ไปเดินไป
ได้
นี่เลย ขอ
หนทางอีกยาวไกลเพราะว่าวัดจะอยู่ตรงนู้น
มาอัดเสียงทีหลัง เพราะว่ากลัวเสียงลมมันจะแทรก ใกล้ถึงแล้วค่ะวิ่งไปเลย นี่ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ
ซึ่งถ้ามาประมาณฤดูนี้มันก็จะร้อนหน่อย
เพราะว่า เรากลัวว่า
นู่นลุง
นะคะเพราะมันเป็นช่วงหน้าร้อน
เสียงลมจะเข้า
เขาเก็บหอยนางรม
ตอนนั้นคืออากาศร้อนมากๆเลย
นู่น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 ลุงเขาเก็บหอยนางรมเห็นไหม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่เสา
อ๋อ
เห็นยังจ้าเห็นลุงไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เขาควักขึ้นมาใหญ่เลย
ไปต่อเร็ว
ไปแล้ว อันนี้
จะมีระฆังให้ตีตลอดทางเลยเห็นไหม
นี่มันมาหน้าร้อนมันอาจจะร้อนหน่อยแต่ว่ามันมีลมตลอดนะคะเพราะว่ามันอยู่ตรงทะเลด้วยอะไรด้วย นี่เห็นปะขนาดวัดเรายังอยู่กันตรงกลางทะเลเลย
รถ
โอ้โหรถโคตรเท่เลย
ยืนเกาะก็ยืน มีรถซิ่งมาแล้ว
โอ้
มีรถบริการช่วย เผื่อคนไม่อยากเดิน
แต่เราสายลุยนะเรามาที่นี่
ใช่
นู่นปลา
แล้วดูบรรยากาศทะเลครับ
ปลาเห็นปลาไหม ปลาจีนสมุทรปราการก็มีทะเลนะคะ เห็นปลาตัวเล็กๆอันนี้เป็นคลื่นตรงเนี้ยสองฝั่งคลื่นตรงเนี้ย ปลาเยอะจังปลาเยอะมาก
อ้าวไปเร็วรีวิวยาวๆ
ไป นี่แล้วกันคนละอัน ไม่ถึงแขนสั้น
สั้น
ตรงนี้สวยมากเลย ทะเล
น้ำขึ้นเนาะ
นู่นเห็นไหมคะเขา
น้ำขึ้นนะน้ำมันดำอ่ะ มีคลื่นด้วย
อุ้ยมีนกด้วยอ่ะ มีปลา อันนี้ตรงนี้เหมือนเขากำลังจะสร้างหลังกับศาลาเล็กๆเขาขึ้นโครงกันแล้ว
ไป
โอ้ตีนะ ปักวิ่ง 1 2ที่นี่เขาก็มีแบบที่แบบชาวประมง
ป้าตอบก่อนอ่ะ
ไปตอนนี้นะคะแล้วก็มาถึงกันที่วัดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือจะเป็นโบสถ์หลังเก่านะคะ นี่แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นโบสถ์หลังใหม่ที่เขากำลังจะสร้าง กัน เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูพระที่อยู่ตรงนั้นนั่นเองจะอยู่ตรงข้างหลังทะเลเลยไปเราไปดูกัน
ต่อไปจะเป็นการไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ ซึ่งมันเป็นอันนี้เป็นโบสถ์เก่านะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เข้า
ข้างใน
เพราะว่าเราเหมือน
พระ
จะ
แต่ว่าอาจจะ
เข้าหรือยังเข้าแล้วโอเค
นั่งมา
เราก็กำลังจะเข้าไปซึ่ง โบสถ์มันจะเตี้ยๆหน่อยนะคะ
บางสิ่งครับ
ข้างหน้าแต่ว่า
โลกเอาครับ
ข้างในกว้างนะ มีความกว้างก็คือ
โอ้น้ำดำครับ
คนเข้าได้หลายคนอยู่นะคะ
ขึ้นเลย
เดี๋ยวเรา จะลองไปติดตามกันดูนะ
สาธุหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ครับ
อันนี้ชื่อว่าหลวงพ่อรุ่งสมุทร ศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอเค เรามาไหว้กันเถอะ ต่อไปจะเป็นการไปไหว้ หลวงพ่อพระห้ามสมุทรนะคะ ซึ่งจะอยู่กันตรงกลางทะเลเลย อยากจะบอกว่าตรงนั้นจะเป็นตรงที่คลื่นแรงที่สุดนะคะ
จับมือกัน
เราพาไปดูกันเถอะ ทางมันอาจจะเดินยากหน่อยแต่ว่า มันแข็งแรงนะ ตรงนี้จะมีแค่น้ำเข้าแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขากั้นไว้ข้างหลัง วันธรรมดาเนี่ยคนก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยากให้มันสบายก็มาเสาร์อาทิตย์ได้
ลมแรงมาก
มัน ลมแรงมาก ซึ่งตรงเนี้ย ไม่คิดว่าลมจะแรงขนาดนี้
เย็นชื่นใจเลย
เดี๋ยวพาไปดูนะ
ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูคลื่น คลื่นแรงมากจริงๆ คลื่นแรงโอ้โห
ดูคลื่นดูคลื่น
แรงเห็นไหมคะ
ดูคลื่นดูคลื่น
โอเค ไปชมคลิปกันเลย
คลื่นน่ากลัวมากครับน้ำดำเมี่ยมเลย ดูลมแรงมากเลยนะอุ้ย อุ้ยคลื่นแรงเลยก็ถึงต้องมีกั้นกลางคลื่นมีลูก คลื่นแรงน้ำถึงดำไง เข้าใจไหม
โอ้โหแล้วตรงนี้ขึ้นใหญ่
ใช่
ก็
เดี๋ยวดูพระปางห้ามสมุทรครับ นี่เลย ใช่พระที่วัดนี้นะครับ ของสาม มีอะไร
เพราะว่าสวย
ปางห้ามสมุทรลูกเหมือนห้ามญาติ ลมแรงมาก มาดูลูก เจอครับแม่ คุณอิมพันมือนะครับ โอเคกราบสาธุก่อนลูกสามที่
เป็นเจ้าแม่
พอเข้ามาที่แม่กวนอิม พอปิดเนี่ยลมไม่เข้าเลย
เรามาดูบรรยากาศตรงนี้คลื่นมันจะ
แปลกมากเลยอยู่ในแม่กวนอิมไม่มีลมเลย ออกมาข้างนอกลมแรงมาก
จริงๆลมมัน
พี่ก้าวระวังลม
น่าจะพัดเข้าไป
แต่ลมไม่เข้ามาเลยอ่ะมันอยู่ข้างนอกเย็นมากปาฏิหาริย์มากเลยครับ
ไปดูฝั่งนี้นะ
โอ เค เป็นองค์ปางถวายน้ำด้วย นี่ป้าไหว้ปางนี้ก่อน ขอให้ประสบความสำเร็จเลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะ สาธุครับแม่ แต่โชคลาภมาโอเคไป ดูบรรยากาศรอบนอกต่อ
เข้ามาตรงนี้ไม่มีลม
โอ้ยลูก แล้วให้ไป ข้างนอกดูดิลมแทบจะปลิว เหมือนข้างในเขาหยุดลมอ่ะ
โอ้โหได้ยินเสียง
คลื่นนี่เสียงคลื่นนะครับ
ตรงนั้นน่าจะเดินได้แต่ว่ามันไม่มีที่จับก็อันตรายหน่อย
อยู่ตรงนี้ ที่ลม กระโดดดิ กระโดด
มาก
บรรยากาศทะเลยอด
มันโอ้โหขึ้น
หมดแล้วครับหล่นไม่ได้หายเลยครับ
หายเลยเพราะคลื่นแรงมาก
ต้องทำกั้นคลื่นไว้คลื่นแรงจริง รีบมากันก่อนที่คลื่นจะ หายไปหมดนะครับความทรงจำดีๆพวกเรา
เราไปดูตรงกันเห็นแบบก็เรียกว่า
ไปดูศาล
นาเลสวน
ว้าว เดินไป
ใช่
เดินเลาะ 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 คลื่นแรงมาก
กินน้ำแรงมากเลย
จ้าวันนี้สิลูกเดี๋ยวเอียงไป
หอยก่อน
ประตูทาง เดินมา แล้ว ท่านพิชัยดาบหักครับ
พยายามที่จะ
แล้วก็เรือหลวง พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
เสด็จ
นี่ครับ
ไป
เดินตรงนี้ก่อนค่ะ เดินมาริมนี้เลย ดูทะเลไปเลยค่ะ จะมีเสาให้
ทำ
แต่คลื่นแรงนะบอกก่อน
ห้องหอยติดเต็มเลยอ่ะ เป็นบริษัท
บริษัท เชี่ยวชาญอินดัสทรีจำกัดเครือรัง
ไม่เจอ
นี่เรือ
ก็จะมีพระนั่งกัน
อ๋อนี่กุฏิเจ้าบ้านหลังเก่าอยู่ที่เล็ก
เป็นสิ่งที่ ตรงนี้เขาเหมือนจะสร้างใหม่ด้วยใช่ไหม
เหมือนจะสร้างใหม่นะ
ใหม่ใหม่ ตรงนั้นก็กำลังเหมือนจะทำ
น้องเดินคุณยืนขึ้นมา เก็บภาพ ลง เราจะไหว้พระก่อน แม่นะด้วย แม่กินข้าว แม่อะไรเอ่ย ขอให้ลูกเฮงๆถูกหวยรวยๆนะ แม่จ๋า มีสามตาด้วยอ่ะ เอาปัจจัยใส่ ในที่แม่ในมือแม่ใช่ปะมีโหลอยู่ไป สาธุด้วยค่ะลูก โอเค โอเค ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนึง โอ้ ห้องนี้เลยเปียกมาถึงนี่เลย
ใช่ แสดงว่าน้ำน่าจะแรงมากๆเพราะว่าตรงนี้
แรงไหม ไป รีบไปกันรีบไป ใช่ มาทำบุญกันเยอะๆนะเรามาทำบุญกันเยอะๆนะครับ
มาทำบุญกันเยอะๆนะคะเพราะว่าที่นี่อากาศดีมากถึงมันจะร้อนแต่ว่าลมมันเย็นใช่อีกอย่างคือมันจะติดทะเลไงทำให้เราได้สัมผัสทะเลในการที่เราไหว้พระนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ร้านเรือคนขับเป็นร้านเก่านะคะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมไม่รู้ ไหนวะ วานดีนะ น้องยืนคนละฝั่งได้ปะค่ะ ไม่เอาเหนื่อยร้อนด้วย
เมื่อกี้ป้ากดผิดจะกดถ่ายรูปแต่ไม่กด stop เฉย
ไม่เป็นไรพ่อจะตัดต่อให้นะไข่
อ่ะ
จับได้ไหม เหมือนไม่ใช่กระดูกแล้วเหมือนไม้แต่ว่า ของจริงนะ
ตัวไม่ใหญ่เลย ไม่ใหญ่เลย <laughs> กลายเป็นหินไปแล้วอะเหมือนหินเลยเนาะ ฟอสซิล
เป็นซากฟอสซิล
โอเคเดี๋ยวดูหันบรรยากาศทะเล
เย็นมากไปเขาตั้งชื่อ ไม่รู้ชื่ออะไรแรงมากต้องรู้ชื่อแรงมากที่ไหน
ดูแต่หินอยู่ตรงนี้เองน้ำมันตรงนี้เหมือนน้ำตื้นพี่ข้าเห็นไหมลูกหินโผล่ขึ้นมาเลยเห็นไหม
ค่ะ หินโผล่ขึ้นมาแสดงว่าน้ำตื้นบริเวณนี้
น้ำตื้น
แล้วตรงนู้นตื้นไหมอะตรงที่เขากั้น
นู่นน่ะตื้นยาวเวียนนู่นเลย
ประมาณเข่าได้
ที่ข้าวดูที่เสาเห็นไหมเสามันอยู่แค่นั้นน้ำก็อยู่แค่ประมาณขาเราไปเรื่อยๆเลยถ้าลึกลงไปไกล
แสดงว่าเสาปักได้อยู่แค่ตรงขา ของป้านะประมาณเข่า
ถ้าลึกลงไปไกล
ตรงนี้เขามีเป็นเหมือนเครื่องโชว์ที่เขาปั้นดินเผาเลยด้วยมันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพาไปดู
ไปเดี๋ยวไปดูที่ปั้นดินเผากันครับ วันนี้เราอยู่กับใครคะ
อยู่กับ สมแจ็คและใบข้าวจะสอง เพราะว่า นางอ้วนมันล้ำ ไปไหนแล้วโอ้โหคิว อยู่ อันนี้เป็นเหมือนอันที่บอกว่าอ๋อ ของเก่า ของเก่าบ้านสวนสมุทรนี้ เป็นพวกช้อนที่มันหักแล้ว แล้วก็ มีเป็นแบบว่าหม้อเป็นไห นี่ มีหอยด้วย อันนี้เป็นพวกถ้วยช้อนมาตกแต่งในของเก่า และตอนนี้นะคะเราก็จบกับการพาไปทัวร์วัดขุนสมุทรจีนกันแล้วนะคะ ซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวค่อยไปรับชม EP หน้านะคะสำหรับวันนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย